จะอ้อยจะอ้อยจะอำรัก ซ้ายงวก เจ้า ดีเลยเลย ซ้ายงวก ขวางวก เหยียดคิงนิ่ง ปีนบึ๊บ
อะไรปิ้นบึ๊บ
กำลังหันนะปีนบึ๊บอ้าวปีนบึ๊บ ซ้ายงวกงวกไปทางซ้าย เหมือนกันเหมือนกันงวกไปทางซ้ายเหมือนกันกับซ้ายงวกอ่า เหยียดคิงนิ่ง ซื้อเอียดเลียด ดีมาก ไป พักผ่อนได้